หมากตำลึงทอง ทุกคนรู้จัก เหง้าของมัน ดึง อึบ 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 นี่ได้แล้วล่ะ ต้มดื่มแก้เบาหวานกะได้เด้อ น้ำโค้กบอระเพ็ด ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแข้ง ปวดขา รวมถึงอาการชา ทำตาม บอระเพ็ดหย่อนใส่โค้ก มันก็สิฟู ฟู ส่ำนี้ดื่มเป็นประจำ อาการดีขึ้นแน่นอน เหน็บชาหรือเกี่ยวกินตีน มะละกอดิบ ปาดเอาเม็ดออกจังซี่ ต้มดื่มแทนน้ำ 5 ถึง 7 มื้อเซา ไผเป็นเกาต์สูตรนี้กะแก้ได้เด้อ แสบคอ แสบท้อง แสบไส้ แสบกระเพาะ ดีขึ้นทันตา กล้วยดิบ ปาด ปอกเอาแต่เปลือก เคี้ยวกลืนกินแต่น้ำ กากคายถิ่ม 5 นาทีเท่านั้น เซาแสบจ้อย ของง่ายๆ แต่บ่มีไผรู้ หูดตาปลา ขี้กระตอด ใหญ่ส่ำใดก็เอาอยู่ เพียงแค่ปาดหนังออกจักหน้อย แล้วเอายางดอกรักไปจิ้มไปจิ้ม บ่โดนกะเซา หัวตำลึง ดึง โสมไทย หัวตำลึง ดึง โอ้ รากผักโขม ดองใส่กัน บำรุงกำลังดีคัก
แก้กามตายด้าน บำรุงความกำหนัด ดู ต้นหญ้าขัดมอ ดึง เอาแต่ราก
บวกกับหัวกระชาย ต้มดื่มเป็นชา
เป็นประจำ
คนบ่ขัน
ก็จะกลับมาดี มาดี
ปาด มันหลายแท้ เป็นป่าทึบเลย เบี้ยลูกใต้ใบ ใต้ใบแบบนี้ แก้ไข้ แก้ทับฤดู เอิ้นหานางได้โลด